You try first.
Sweet or no?
Try. อันนี้พูดละเดี๋ยว
อันนี้ ทุกคนคะ
You know what?
นี่เป็นขนม ถ้วยค่ะ
Palm sugar.
ที่เรากิน กับ
Put that one.
น้ำตาลเคี่ยวหวานๆ แล้วก็กระเทียมเจียว เป็น signature ของเบตง บอกเลยว่าใครที่มาถึงที่นี่ต้องลิ้มลองขนมชนิดนี้ค่ะ มาเบตงหลายๆครั้งไม่เคยได้ลิ้มลองเลยค่ะ ครั้งนี้ก็เลยลองดู เพราะว่าเห็น
ขนมถ้วย
ใครหลายๆคนมาแล้วก็คือต้องทาน บอกว่าอร่อยมาก มันจะมันๆหวานๆหอมๆ ไม่เคยคิดว่าขนมธรรมดาธรรมดาแบบนี้จะอร่อยค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาลองนะคะ
Rame.
อืม
Give me.
ดูจากตาก็รู้ <laughs> อันนี้เป็น
Huh?
ขนมปังปิ้งกับน้ำแข็งใสร้านเหลือง ที่
You order many, many items.
ใครหลายๆคนมาก็ต้องทานอีกเช่น เดิมอะค่ะ เพราะว่า
I think only this one la Roy.
เป็น
This one okay, I understand.
ร้านที่ได้รับความนิยม แล้วก็ เป็น
Can order one more no?
ร้านที่ม
Oh, one more order, huh?
ีน้ ำตาลเคี่ยว
Maybe tomorrow la coming. Enough.
แล้วก็อันนี้เป็นข้าวมันไก่
Or we go in the
เขาบอ กว่าร้านนี้เป็นไก่เบตงแท้
hot spring hot water.
100% จะขายเฉพาะช่วงเช้าค่ะ ร้านนี้อยู่หน้าองค์การโทรศัพท์
ข้าวมันไก่
อำเภอเบตงนะคะ มีทั้งข้าว มันไก่
Come and move.
ก๋วยจั๊บ ก๋วยเตี๋ยว มาแล้วก็ต้อง ลองค่ะเขาบอกว่าเป็นไก่
Your friend go away?
เบตงแท้ๆ
Betong or
เลย
go somewhere rounding?
และหลังจากนั้นนะคะ ทานข้าวเสร็จก็ไปพักผ่อน แล้วก็อันนี้ไปต่อกับบ้านซาโฮค่ะ
เขตระหว่างชายแดนไทย
บ้านซาโฮเขาเพื่อนแนะนำมาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่ง
มาเลเซีย อันนี้เป็นทางขึ้นค่ะ
ที่ ใครหลายๆคนต้องไปเช็คอิน
จะบอกว่าชันมาก
เพราะว่าจะบอกว่าพื้นที่ของบ้านซาโฮอะค่ะ
ด้วยน้ำหนักของคนซ้อนท้าย
ติด กับชายแดน
ก็น่าจะไหวอยู่
มาเลเซียเลย
อันนี้เป็นทางขึ้นนะคะ
คือเป็นกำแพงกั้นระหว่างไทยและมาเลเซีย อันนี้เป็นบริเวณของทางขึ้นนะคะ
อีกฝั่งนั้นจะเป็นมาเลเซียนะคะ
อาจจะชันนิดนึงแต่ว่าเมื่อขึ้นไปแล้วบอกเลยว่าสวยงามมาก
นี่เป็นทางขึ้นค่ะ
เห็นวิวอำเภอเบตงแล้วก็เห็นวิว
เราจะไปชมกันว่า ข้างใน
ของ
เพื่อนแนะนำมาว่าข้างในเป็นจุด
ประเทศมาเลเซีย คือบอกเลยว่า
เช็คอินแล้วก็สามารถดูพระอาทิตย์ตกได้
อยากให้ทุกคนได้มานะคะที่บริเวณบ้านซาโฮแห่งนี้
แล้วก็ สามารถดู
เป็นอะไรที่น่าประทับใจมากบอกว่า
อีกฝั่ง ของ ประเทศมาเลเซียได้
เห็นประเทศเพื่อนบ้าน คือใกล้กันนิดเดียวค่ะ อันนี้เราไปกันที่บ้านซาโฮ อันนี้ที่เพื่อนแนะนำมาก็คือแลนด์มาร์กนะคะ คือพอดีมันเป็นเหมือนกับว่าภูเขาพังลงมาแล้วก็ เขาฉีดปูนค่ะ อันนี้เป็น จุด ที่ต้องมาเช็คอินอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็น หลักเขตระหว่างไทยและมาเลเซีย หลักเขตแรก ก็มาถ่ายรูปอันนี้เป็นพื้นที่ที่มองลงไปตรงนู้นก็จะเป็นอำเภอเบตง
อันนี้วิวของ ภูเขา
แล้วก็เป็นบริเวณที่
สันกาลาคีรีนะคะ ที่สลับซับซ้อนกันแล้วก็อันนี้เป็น
สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ค่ะ อันนั้นคือทางอำเภอเบตงเขาได้ทำการฉีดู
checkpoint สามารถขึ้นไปด
ปูนซีเมนต์ค่ะ เพื่อเป็นการบล็อกดินไม่ให้
ได้แล้วก็ สามารถดู
สไลด์ลงมาค่ะ
เต็มๆของอำเภอเบตง
ก็ ประชาชนก็ได้ไปถ่ายรูป
เป็นแลนด์มาร์ค
ไป เดินกันบน
แห่งใหม่ของที่นี่ค่ะ
หน้าผาตรงนี้นะคะ
เขาบอกว่าตอนเย็นๆจะสามารถมาเล่น
เพราะว่าสามารถขึ้นไปดูได้จะเห็นวิวของอำเภอเบตง
ได้
ทั่วทั้งอำเภอเลยค่ะ แล้วก็ได้เห็นทะเลหมอกด้วยนะคะ
ผู้ชายคนนั้นทำอะไรคะ
ไม่ต้องไปถึงอายเวงก็ตรงนี้ก็สามารถดูได้ค่ะ
ผู้ชายคนนั้น ชายคนนั้นทำอะไรคะ
อันนี้ก็กำลังจะขึ้นไปที่จุดชมวิวด้านบนนะคะ ก็มีทางขึ้นนะคะ คือทางเทศบาลเขาทำบันไดทางขึ้นไว้อยู่ด้านหน้า แล้วก็แต่ว่าอันนี้บัวขึ้นด้านข้างค่ะ เป็นบันไดดินที่ชาวบ้านทำขึ้นมา
ปีนเขาค่ะปีนเขา
เพราะว่ามีเชือกจับ อยากให้ทุกคนมาแล้วไป
ค่ะปีนเขา
เที่ยวกันนะคะ เป็นจุดเช็คอินแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของอำเภอเบตงอะค่ะ
โอ้ยทางขึ้น
อันนี้ก็เดินขึ้นไปมีหอบนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าไม่เคยเดินนาน <laughs> มี อาการเหนื่อยๆนิดหน่อย ปิดแมสไปด้วย เดินขึ้นเขาไปด้วย ไม่รู้จะเป็นลมหรือเป็นอะไรดี อันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะคะ อันนี้ยังขึ้นไม่ถึงยอด
เราจะไปดู
อันนี้เริ่มที่จะ เห็นบรรยากาศแล้วค่ะ
จุดชมวิว
คือบอกได้ว่าภูมิ
ไม่เคยเดิน
ประเทศ ของอำเภอเบตง
จะให้ดูนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง
ภูมิประเทศของประเทศไทย แต่ว่าในพื้นที่ของอำเภอเบตงนี้จะเป็นภูเขาสลับซับซ้อนนะคะ อันนี้เป็นบันไดที่ชาวบ้านทำขึ้น อันนี้บนเดินด้านข้างค่ะ
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
ก็ มีชันนิดหน่อย แต่ว่ามันค่อนข้างจะปลอดภัยเพราะว่าเขาได้ล้อมเชือกเอาไว้
เราจะได้เห็นวิวสวยๆ
ค่ะ คือมีชาวบ้านไปขายของ
ไปถึง
เพราะว่า
สกายวอล์คค่ะ
ตอนเย็นๆอากาศจะดีมากเลยค่ะ มันจะ
ชมวิวสวยๆบอกว่า
เย็นๆ ชื้นๆอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
บ้านเรามีอะไรน่าเที่ยวเยอะแยะ
เดินขึ้นไปอีกฝั่งทางซ้าย จะเป็นแดนของประเทศมาเลเซียค่ะ อันนี้เป็นตลาดเช้าค่ะ ตลาดเช้าของอำเภอเบตง วันนี้มาเดินตลาดเช้าหาของฝากก่อนกลับค่ะ
นี้เช้านี้กับบรรยากาศเบตงนะคะ
อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าอะค่ะ
เรามาหาอาหารเช้าทานกันค่ะ
เป็นบรรยากาศในตัวเมืองของอำเภอเบตง แล้วก็มาทานติ่มซำกันนี่ร้านติ่มซำหน้าอุโมงค์
อันนี้เป็นร้านติ่มซำ ที่ขึ้นชื่อ แล้วก็
อำเภอเบตงเป็นร้านที่ขึ้นชื่ออีกร้านหนึ่งอะค่ะ
อันนี้ ด้านบนเป็นอุโมงค์
เนี่ยค่ะ อยู่หน้าอุโมงค์ของอำเภอเบตงเลยแต่วันที่บัวไปอุโมงค์ปิดซ่อมแซมค่ะ
แต่ว่าตอนนี้อุโมงค์ปิดทำการนะคะ ปรับปรุง
เพราะว่าเขาจะทำการติดไฟข้างใน
บรรยากาศดีค่ะยามเช้
ก็เลยไม่ได้เข้าไปถ่ายทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน
บรรยากาศยามเช้า
อันนี้คือ บรรยากาศตอนเช้าค่ะ แล้วก็นี้เป็นภาพที่เราเตรียมตัวกลับนะคะ เราเดินทางกับมอเตอร์ไซค์ค่ะ ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะ